นี่มันเขาไปเฮ็ดอีหยังเขาว่ามัน
ตามล่าหาบิ๊กฟุตนะครับ ยาโมบิ๊ก ยาโมก็ก็บิ๊กฟุตอันนี้ต่อ
真係大腳白。
ตายเกือบปะ
ยางมันก็บ่เมื่อยมันก็บ่
นี่สถานที่บิ๊กฟุตอยู่นะนี่นะ ว้าว นี่พอ หาเก็บเห็ดละโงกกันเด้อพี่น้อง
มันล่มตัวนี้
อืม
เฒ่าแล้วบ่ยังล่มอยู่ อืม ดินเขาจะมันดีหายโอ้
อืม มอดขึ้นหลายเนาะมันอุดมสมบูรณ์เนาะ อืมอันนี้มันต้นอีหยังวะเป็นตะลวกแซ่บเธอยาเจ นี่ก็ให้แม่เสือนี่ก็
哇！呢啲係松樹啊，呢個咩嚟嘅？
เห็นไหม
松
เขามาเบิงอันเขามายางได้นี่คิดพอหนังเรื่องคิงคอง นี่นี่นี่ก็พ่อสือคิงคองเจ้าไหวผามา ก็โทเฮอ่ะ
โอ้งามต้นสนงามเนาะ
อืม หัวแรง
มันต้นสนบ่เนี่ย แม่นบ่
ฮะก็ต้นสนตัวนี้ สนคักๆเลยนี่ แม่นบ่วะ
แม่น
ฮะให้บ่ <laughs> 食完又唔記得。
好，預備，一、二、三，一、二、三，嚟一張先，
你睇下先，睇我戴眼鏡先。
嚟一張普通。一、二、三。
再嚟，等等等等，我戴眼鏡先。 <laughs>
好，一、二、三，一、二、三，好。
我而家都拍緊你啊！而家一二三，一二三喺度。My God！